เรียบร้อยแล้วครับน้องบักนาว
เขามันไส้เขาเลยวางตะปู
มีตะปูไหม
ไม่เหลือหรอก
ไหน
ฝังเข้าไปอยู่ในยางในแล้ว
อู้
มันนี่เสียงซี่ซี่แต่ไม่รู้มันชี้ตรงไหน
มันรั่วตั้งแต่เช้าแล้วเห็นบทนะ
โอ้
นี่นะ
รู้แต่เช้าอะไรเนาะ
ดูอะน้ำมันเครื่องหยดหนู
ติดเฮ้ยอันกำเอ้ย
อะไรมันเครื่องหยด
น้ำมันเครื่องหนู
ไม่ใช่ น้ำมันคออ่อนพูดมั่ว
เดี๋ยวได้สั่งจอ
เนี่ยชอบโคตรทำให้แต่คนอื่นเขาด่า
<laughs>
ไอ้พวกไม่มีหัวสมองเนี่ย
<laughs> ได้ยอดวิวเลย ได้ยอดวิวเลย
เดี๋
ได้แต่ผลประโยชน์ตัวเองคนอื่นก็เสียความรู้สึก
ยวสั่งจอดอีกเป็นเรื่องอีก
สั่งจอดก็จอดสิครับไม่ได้ยากเลย ไม่ได้ซีเรียสเด้
นี่ไปปะไปไงนะ
ปะทำไมไม่ได้วิ่งงานเนาะ
พรุ่งนี้วิ่งอยู่
วิ่งกับปะตั้งเช้าหรอ
นี่
โอเคครับเดี๋ยวเรา
โอ้เรียบร้อยแล้วครับเหยียบน็อตเลย
นะครับบ๊ายบายครับ
เหยียบน็อตเบอร์30
ไม่รู้มันรั่วอะไรรองคอมั้งนี่
นี่
น่าจะรองคอแล้วเพราะว่ายัง
หัวเขาวางตะปูนี่
ใช่
นั่นแหละ
ตอนแรกเขาวางเลยวางเขาจะเอาคันนี้แหละนี่คันนี้
ไม่ใช่
<laughs>
นู่นแหละมันหอนปุ๊บ
ไปลงรักเมียเขาหัวเขาวางตะปู
เขาจะวางคันขาวแต่โดนคันบักนาว
เบนขึ้นเรื่อยๆ
เดี๋ยวเราไปดู ช่างแอร์ครับ ฮะไม่ใช่
มาจาก
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ วู้เถียงอีกเถียงทำไม
ใช่ตัว
ช่างแอร์ในตำนาน
เฮ้ยเมียเป็นรา
เนี่ยอย่ายกเล่นเด้อนี่
ก็เอาเมจิกมาเขียนให้
ห้ามยกเล่น
ทำไมยกเล่นไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ห้ามยกเล่นเด็ดขาด
ไปเลย เฮ้ย เกือบ มันยังคือเอาแต่เกือบไอ้มาใส่วะ
คือผมมันหล่นหาย หลายรอบแล้ว
โอ้ไอ้ใส่เกือบผมก็เกือบ
เสียงเหมือน แบ็กน้ำยาครับ
ช่างเบล
แบ็กลม
ช่างเบลช่างแอร์ในตำนาน สายสี่
สายเสีย โอ้ทั้งวันเลยครับวันนี้
เท่ดีอยู่ช่างเบล แบกเลย
แบ็ก
ไรน้ำยาแล้วคุณ
ไล่
เติมทั้งความทึ่ง
ยังไม่ได้เติม แบ็คเฉยๆแบ็คลมครับไล่ลมไล่อากาศ นี่ครับโอ้รื้อกันแบบนี้เลยครับ รื้อกันจน
แอร์เย็นแน่นอนอ๋อ
กระจัดกระจาย รื้อกันกระจัดกระจายนะครับช่างโอ้ยโอ้ย โอ้ขึ้นมาเตะเล็ก โอ้ประกอบให้ป่ะ
ผมไปตั้งเบรก
ประกอบแล้วครับ
ไอ้มันห่างเนี่ย
หาไงขึ้นไฟเตือน
เล็กดิ ตู้เล็ก
มันจะปั๊มมันรั่ว ต้องเร่งเคียงเบลมา
<laughs> เอาจิงเบลกันเช็คป่ะ
มา
จิงเบลสายเช็ค
ได้คนกี่เที่ยวเนี่ยพี่
โอ้ได้คนละ10 กว่าเที่ยวเอง
เขาก็อยู่พออยู่ได้พี่เนาะ
<laughs> เพลงโมมุนนะ
เต็ม
แล้วไม่เพลงบ้าน แกเลย เตไปเรื่องเราแต่นางไงเหรอนะเบล
ร้องแค่ร้องแต่เธอกาย
แต่มาเจ๊งเธอกาปุ๊บก็เรื่องเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบน นี่ครับช่างเบล เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยครับช่างเบล สนใจนี่ติดต่อได้ครับ ราคาก็ตามระยะทางครับ ราคาย่อมเยาป่ะ ตามระยะทางเนาะ
ระยะทางเว้ย
รั่วไหมมีรั่วไหม เจอไหมเจอรั่วไหม
ไม่รู้พี่
ไม่รั่วใช่ไหม แจ๋วแจ๋วนี่ก็แว็ก เสร็จก็เติมน้ำยาเนาะ
ครับเติมยาพี่
เติมน้ำยาก็เป็น เสร็จครับ ตราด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  ช่างเบลก็จะอยู่โซน พนมดงรักโซนตะเมียงนะครับโซนตะเมียงโซนบ้านกรวดนี่ได้ครับ พรุ่งนี้นี่สบายเลยครับจารย์ชูเย็นแน่นอน ฮะ ไหน เสียเบลป่ะ เสียเบล เสียเบลเจ้าของร้านป่ะ
เจ้าของร้าน28
28อยู่ดงรักนะ
อันนี้เจ้าของร้านนี่
บ่
อัน ผู้จัดการอยู่สาย2
ชื่อ ผู้จัดการไหน
ผู้จัดการอยู่สาย2อันนี้เจ้าของร้าน
โอ้
พี่การไหนน้อง
ผู้จัดการอยู่สาย2
เสียบอยดีใจดีใจครับ เสียบอยด้วยละมั้งเสียบอยคืออะไรล่ะเห็นนั่นยิกป่ะ
นี่น้องผู้จัดการพี่ผมเป็นเลขาเฉย
อ๋อนี่
อย่า
เสียบอยครับเสียบอย นี่ครับรถเครื่องมือพร้อมครับ สายพร้อมครับแตกตรงไหนอัดตรงนั้นเลย ช่างเบล แน่นอนมากเลยครับช่างเบล
ผมเห็นแต่รถผมก็รู้แล้ว
ฮะ
ผมเห็นแต่รถผมก็รู้แล้ว
ใช่ไหม
แต่ผมไม่อยากเดินมา
นี่ ก็รู้จักกันปะ ช่างเบลช่างเบลอยู่ไหนนะ
อยู่ ปันตะเมียง
มันตะเมียง
อยู่ติดปั๊มพีที
ใช่ไหม
ร้านอยู่ติดปั๊มพีที
มีหน้าร้านไหม
มีหน้าร้านแล้วเนาะ ก็ร้านอยู่ติดหน้าติดปั๊มพีทีไง
ใช่ไหม เสียงอะไร
เอาเสียงอะไรมาร้องนี่
ตั้งเวลาแม็ก15 นาทีครับ
อ๋อ โอ้เทอร์โมครับมีทุกตัวเลย
อันนี้เครื่องอัดเลย
ครับเครื่องอัดเสียง
โอ้อัดถึงที่เลย
อัดถึงที่
บายเลย นี่ก็โอลิง
ครับ
นี่ก็น้ำยาอะไรนะพี่
น้ำยาปั๊มครับ
ใช่ไหม
ครับ <laughs>
ถ้าน้ำยาเราเลื่อนลูกสูบเหรอพี่
นั่นแหละน้ำยา ตอนนี้เขาเรียกน้ำยา คอมครับ น้ำยาคอม
น้ำยาคอมอะไรคอมเพอคอมทีหรือคอมแบบไหน
คอมน้ำยาคอม ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
กระจกเขาเลื่อนขึ้นทั้งเลย
เลื่อนได้
มันเลื่อนอะไร
ครับเย็นๆเลย อาจารย์ชูเลื่อนแบบนี้แหละครับ จะได้เย็นๆ
โอ้ คุณเขานั่นในนั้นหมดละ
ฮะ
คุณเขา
เต็มเลยป่ะ ล้างไว้สวยเลยนะ
ด้วยนะ
พร้อมจวดพร้อมจวด มาเลยพรุ่งนี้30 คันก็มาเลย
โอ้พี่มามันมาได้หมดแหละ
นี่
แต่เที่ยวมันไม่ได้กันหรอก
เอ้าทำไมอ่ะ ก็พรุ่งนี้ตัก3 คันเลยทำไมจะไม่ได้
วิ่งได้เอามา50 เที่ยวก็วิ่งได้พี่แต่เอาคนละ5
นี่
เที่ยวพอ
อ้าว
วันหนึ่งอ่ะไม่ต้องเอาเยอะหรอก
แค่นั้นใช่ไหม
มันก็มันรอคิวกันเยอะเนาะ
ตัก3 คันไม่ต้องรอ
โอ้
รอทำไมตัก3 คัน
แด้ๆเลย
ฮะ สมลายก็ตัก สมพงษ์ก็ตักวาเลนไทน์ก็ตัก ตัก3เลย โอเคไหม
ไม่โอเคครับพี่
ไม่โอเคเลยครับเสียบอย
ไม่โอเคครับ
<laughs> เสียบอย
คันขาวเนี่ยผมจะสั่งระงับพรุ่งนี้แหละไม่ให้มันวิ่ง
โว้ ยับเลยจ้า
คันขาวเนี่ย
ยับเอ้ยยับเอ้ย
นั่นนะ
คันขาวมาลายมาขาวนะ
ไฮเทคขาวเนี่ยพรุ่งนี้เช้าสั่งระงับเลย ไม่ต้องวิ่งหรอกเกะกะ
ต้องมาเนาะฟางเขาเนาะ
มันเกะกะเขา
ว้า ยับเลย
เสียอีกแล้ว
นี่
โนพี่เบี้ยม
ครับ ของเสีย
โอ้น้องสิเบล
ทำงาน เนี่ยตอนนั้นไม่มีงานไม่โทรครับ
นี่แหละ
เป็นงี้แหละเป็นงี้แหละ
ก็ร้านเขาจะเปิดแล้วนะเขาก็โทรแล้วเนาะ
ตอนนี้มีงานในจ้องโทรศัพท์แต่ในโทรมีใครโทรมาเนาะ
โอ้พรุ่งนี้เสียบอยไม่ให้ไฮเทคขาวมาแล้ว ต้องไปหาที่ใหม่แล้ว
ให้มาหรอก
น้อยใจแล้วครับ
ถ้าพี่มิมขับเองอะผมให้มาอยู่ ใจแซ่ขับอะ ใจแซ่ขับอะไม่ให้มาหรอก
น้อยใจแล้วครับเสียบอยไม่ให้มา
พี่มิมอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เตะ
ซาดิสนี่มา
พี่มิมแต่มันขึ้นบอมันไม่ได้เหยียบคันเร่งเนาะ
ครับ โอ้แรงครับแรง
ไรแซ่อะ
ครับ
ผมไม่ปล่อยคันเร่งยังได้เลย
เย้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 
ถอดออกไปเลย
เอ้
ไม่อยากเหยียบหรอกจริงอ่ะ
ย
ของเองมัน เครื่องมัน200กว่าแรงแล้วเนาะโรโบอ่ะ
อืม อืม
แต่เขาลงมิม210แล้วเนาะ
210ที่ไหน
225หนู
ฮะ
แปดซี่เนาะ
แปดซี่พี่บอกพี่มิม
225หนู
เครื่องตัวเดียวกันกับสบัดประตาม ใช่พี่มิม
เจอะไร เจไฟ
เจเจทู
เจไฟวะ
เจวัน
เจทู เจทูไม่ใช่เท่ากับไฟต้อมป่ะ
ต้องเจ
ไฟต้อมก็เจทูเจไฟป่ะ
ต้อมเจไฟ
เจไฟนี่210
เจไฟนี่225
225
มี J1
เจทูนี่
J2
เจวันนี่2 เจวัน200
J3 J4 J5 J9 J10
เจวัน200 เจทู210
ถ้าเจ
เจโฟเจโฟเจไฟเจไฟ225
แล้วมันมี
แล้ว
J20 ไหม
แล้วคอยธงล่ะคอยธงเจอะไร
เจทูเจวัน
เจวันเท่าไหร่
200
แล้วมันมี J20 ไหม
มีเจเจไม่เจเจ
JJ
มีเจอยู่คนใช้
กิน J เลย มันทิ้งไป
โอ้ยเสียบอยใจร้ายมากเลย ไม่ให้เรามาแล้วบอกรถเราแรงเกินครับ
แรงเกินอ่ะ
เอ้าทิ้งไปทำไม
มันหักแล้ว
โอ้
ต้องซื้อใหม่
สองอันแล้วเนี่ย
ตัวใหญ่เกินแล้วมัน
ใช่
ในนั่นน่ะมันตึงอ่ะเออ
ไอ้เทิร์ดเนาะ เธอจะนับ
เข้าไปดูปีที่แล้วเลยดูรูปตัวเองปีที่แล้วไม่ใหญ่ขนาดนี้เลย จริงๆ ปีนี้นี่ใหญ่มากเลย
มันคนละอย่างเลยนนกับปีที่แล้วอ่ะ
เออ
ตอนที่เองมาอยู่กับพี่ใหม่ๆไม่ใช่อย่างนี้เลย
สงสัยใหญ่แต่ตัว
ร้อน
นี่ไม่ใหญ่
ใครจะไป รอสับประหลาดนะ
กระดอสับปะรดก็ต้องผ่าเป็นเหมือนอะไรเนาะ
พาเบนซ์เลยป่ะ อู้
เอาต้องเพียเต้บ้าง
พาสแกนเนี่ย
เออแรงกว่าเบนซ์ดีกว่า เบนซ์แพงกว่า
ไอ้โก้เหรอ
กับวนโว่เนาะ
อืม
เราน้อยเนาะ
นี่ลูกลูกพี่มาดบ้างลูกพี่มาดน้องลูกพี่มาดเลย
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ